สวัสดีครับช่องเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ปูพาแล้วก็บ่สวยงามแล้วครับเพราะว่ามันเฮ็ดยาก ก็เฮาเป็นมวยใหม่ก็ตอนนี้สูบน้ำเข้าแล้วครับ ได้ชั่วโมงนึงครับน้ำเริ่ม ได้หลายแล้วครับได้ เกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของบ่อแล้วครับ ก็คือเฮ็ด ตอนนี้ เริ่มดันพาแล้วครับจังจังเฮาจังจัดผ้าใหม่ครับให้น้ำ เกือบเต็มบ่อจังจัดนี่ครับน้ำเข้าแล้วครับ น้ำนี่มาจากคลองชลประทานครับ ประมาณห้าร้อยเมตรครับสูบมาไว้ พอเฮาน้ำบาดาลเฮาบ่จำเป็นเฮามีคลองชลประทานเฮาก็สูบมาก่อนพี่น้อง ครับ ครับนี่บันไดขึ้นพี่น้องการความเสี่ยง นี่ครับเพราะมันลึกสองเมตรห้าสิบก็แต่สามเมตรก็เลย ถ้าคนลงไปเล่นน้ำมันมื่นก็ นี่ครับ ตั้งแต่มื้ออื่นสิปล่อยปลาเล็กน้อยๆครับนี่ครับ มาชมพี่น้อง เขาบ่ท่านได้จัดการดีครับนี่ครับ ให้แบบคร่าวๆกันพี่น้อง นี่ครับปูพาแบบคร่าวๆกันครับ ใส่ฝนจะบ่ตกเนาะ ฝนตกก็ยานพังอยู่บ่พังดอกนี่ครับ กว้างแปดเมตร ยาวสิบสองเมตรลึกสองเมตรห้าสิบยังต่ำครับประมาณนี้แหละสองเมตรแปดสิบสองเมตรห้าสิบครับ ในน้ำเข้าแล้วครับ เอ้ยชั่วโมงกว่ากับน้ำดีครับน้ำ พอสองนิ้วเต็มครับ นะน้ำจากต้นอุบลรัตน์พี่น้องเอาขึ้นมาไว้ นี่ครับ เล็กๆน้อยๆครับจากสวน ของเกษตรหมูพอเพียงอ่ะ บ่เฮ็ดก็ เอางบประมาณบ่หลายเนาะพี่น้องอันนี้ก็ อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งพี่น้องขุดสาขุดก็ประมาณหกพันบ่ก็ อันนี้ก็สี่พันกว่าผ้า ผ้าม้วนละสอง สองพันสาม นี่ครับ อันถึงเลขรวยพุ่นละตั้งเฮ็ดใหม่ครับพี่น้องตอนนี้เอาเอาใส่พอใส่ได้ไปก่อน ได้สองสามปีเขาจะเปลี่ยนผ้าใหม่เป็น เอาย่างนาก็ได้ครับอันนี้คือใส่กับข้าวไว้ก่อนพี่น้อง นะครับกาวกาวประสานก็ถือว่าใส่ได้พี่น้องเหนียวดีเลย นะครับผ้าก็ ร้อยห้าสิบ ไม่ค่อนก็ ก็ถือว่าใส่ได้อยู่พี่น้อง นะครับ ช่วงคลิปก่อนก็เป็นคลิป ปูผ้าคลิปนี้ก็ เอาน้ำเขาล่องแล้วครับนี่ครับกำลัง พังพังพังอยู่เป็นตะอาบแล้วพี่น้อง นะครับสวนลิ้นจี่ครับ ข้างหลังก็เป็นสวนสวน ทุเรียนข้างหลังนะครับสวนลำไยครับ นี่ครับเอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่ครับจากช่องเกษตรหมูพอเพียงครับ